สวัสดีครับเรา วันนี้นะครับเรามาอยู่กับ Blu-ray ล่าสุดนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Her หนังนอกกระแสแต่ว่าเข้าชิงออสการ์ถึง 5 รางวัลจากผู้กำกับสไปค์โจน
ก็ เครดิตเขาก็หนังแนวๆเลยนะฮะอย่าง
อืม
Being John Malkovich หรือ Adaptation หรืออย่างหนังหรือ
โอ้โหนี่
Where the Wild Things Are อย่างเงี้ย
จะบอกว่า Being John Malkovich เนี่ยเข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยนะ
ครับ
แล้วก็เป็นหนังที่ดูยากแต่
จริงๆหนังเรื่องนี้ทำให้ผมรู้จัก John Malkovich
ใช่แต่คุณรู้ไหมว่าไม่ต้องไปสนใจนะว่าจะดู
อย่าสนใจ
ว่าเป็นหนังที่แบบเข้าถึงยากหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยดูง่ายครับและที่สำคัญเนี่ย
ผมบอก
หนังรางวัลออสการ์ด้วยนะ
คือบทหนังอ่ะได้เลย เพราะว่ามันเด่นมากๆ
ได้ ได้ The Winner มาออสการ์
เพราะว่าต้องบอกว่าเป็นหนังเรื่องนี้ที่พูดได้เลยนะครับเป็นหนังที่ดูง่าย
ครับผม
ปรองดองทางความคิด
แน่นอน
ประนีประนอมกับคนดูมากที่สุดแล้วเข้าถึงได้ง่าย แต่ เราก็ยังคงคุ้นเคยกับสไตล์แบบเนี้ยของผู้กำกับคนนี้อยู่
ครับผมนอกจากนั้นก็ยังมีอีก4รางวัลที่เข้าชิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นดนตรีประกอบแล้วก็เพลงประกอบในเรื่องเพลงที่ชื่อว่า
นะครับ ครับ
The Moon Song ซึ่ง
ครับ
ในตัว Special Feature นี่เอามาลงใส่ด้วย
เดี๋ยวเรามาคุย ให้ฟังเพราะว่าใน Blu-ray ของ Her เนี่ยนะฮะที่เราจะหยิบมา Review กันเนี่ยนะครับ
สุดยอดมาก
ต้องบอกเขาจะมีการแนะนำให้ด้วยแล้วก็จะมีคลิปพิเศษหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้ที่คุณบอกเรื่องภาคดนตรีซาวแท็กนี้ได้
เข้าชิง
นักร้อง
อ่า
ได้วงเป็นชาวคณะวงที่ผมว่าใครที่เป็นคอเพลงร็อกต้องรู้จัก Arcade Fire มาทำให้นะ
อืม
มาทำให้เพลงมันก็เลยค่อนข้างจะเด่นมาก
นั่น
และนี่ก็คือหน้าตาเมนู
คือหน้าคนนี้ใช่ไหม
<laughs> บาคินฟินิก นี่เขาโชว์หลาเลยเรื่องนี้มา
นี่อย่าตกใจนะฮะมีหลายท่านโดยเฉพาะคุณแคนดี้บอกว่านึกว่าหนุ่มเยอรมันที่ไหนจริงๆไม่ใช่ก็จาก
ฮิปปี้มากเลยนะเรื่องนี้เนี่ย ไม่เอาคนอเมริกันเนี่ยแหละ
Gladiator หรือหนังฮอตของเขาเลย
Walk the Line ตอนนั้น
Walk the Line เข้าชิงออสการ์เช่นเดียวกัน
ใช่นะฮะนี่คือหน้าเมนูนะครับก็ระบบเราคุยกันนี้เลยอ่ะให้ดูนี่คือหน้าเมนูนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะ set up เดี๋ยวไปดูตรง set up
มีเฉพาะ Blu-ray นะ
set up ถ้าในส่วนของที่เป็นระบบเสียงนะครับก็ให้มา 5.1 อังกฤษนะครับ DTS HD MA ส่วนเสียงไทยก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
ครับผม
DTS HD MA เช่นเดียวกัน Subtitle มาดูในส่วนของ
ครับผม
Subtitle นะครับ
มายังมาแล้ว
นี่ ฮะก็มีซับอังกฤษซับไทยให้อันนี้ก็ออกมาเป็นมีครบแหละครับเนี่ยเฉพาะใน
อืม
Blu-ray และที่สำคัญอันนี้ฮะ DVD ไม่มีนะ
นั่นคือ
Special Feature ครับอันนี้คือพิเศษมากจะอยู่ในเฉพาะ
ตัวที่คุณ
Blu-ray ของ Her สำหรับ Thailand Edition
สนใจนี้มากเลยฟิล์มคลิปเนี่ย
ฟิล์มคลิปกับ Her Future
ถูกต้อง
เดี๋ยวคุณจะเอาเดี๋ยวผมขอไล่กันไล่มาก่อนInterview
อ่ะคุณไล่มาคุณไล่มา นักแสดง
Cast of Her นี่นักแสดง อันนี้ก็จะเป็น
อ่ะ อุ๊ยเราลืมบอกไว้นะ นอกจากวาคินฟินิกซ์แล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีดาราดังๆนะฮะ
เนี่ยข้างๆคุณ
มาเลยเอมี่อดัม
<laughs> เราเพิ่งคุยเรื่อง American Hustle ไปนะ
ใช่ นี่ตัวพระเอกนะเนี่ย
ก็ติดอ่ะ คือผู้กำกับก็ติด
อ่า
ไอ้พระเอกก็ติดไง
ถูกต้อง นอกจากนั้นก็ยังมีใครนะ
ก็มีลูนี่มาราใช่ไหม
และที่สำคัญมาแต่เสียง
แฟนผม
อีกแล้วนะครับ
<laughs> แฟนผม เพิ่งคุยกัน
สกาเลตโจฮันสัน
เพิ่งคุยเรื่องดอนจอนไปไง
ถูกต้อง
ใช่ไหมแล้วก็มาเรื่อง Her นี่
นั่น
แต่เสียดายให้ตายสิพับผ่า คือได้ยินแต่เสียง
นี่ไงมันเป็นประเด็นตรงที่ว่า
ประเด็นทำไมเขาบอกช่วงออสการ์นี่ถกเถียงกันมาก
ต้องเข้าชิง
แต่ก็บอก เฮ้ย เข้าชิงได้เหรอ ได้ยินแต่เสียงนะแต่บางคนก็บอกไม่ได้
อ่ะ น่า
เสียงเนี่ยแหละ มันเป็นตัว ขับ
คือหลายคนอาจสงสัยใช่ไหม
เสียงคืออะไร เธอเล่นเป็นอะไร
ว่าเออคือจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวพระเอกของเราเนี่ยทีโอดอร์ในภาพยนตร์เรื่อง
ครับ
Her เนี่ยคือแต่งงานมีครอบครัวเนี่ยแหละ
ครับ
ใช่ไหมแล้วปรากฏว่าครอบครัว
แล้ว
fail ไงครับ
อ๋อครับ
ก็ปกติเขาเป็นคนที่แบบมีโลกของเขาอยู่แล้วไง ใช่ป่ะแล้วก็เขาก็มาเจอโปรแกรมที่เขาเรียกว่าคล้ายๆกับที่คุณนำโชคบอกว่าเหมือนซิริอ่า
คล้ายๆเหมือน Siri อ่ะ หรือเป็นระบบปฏิบัติการ OS นั่นแหละ
ซึ่งใครก็สามารถโต้ตอบได้
และในเรื่องนี้สกาเลตเล่นเป็นเนี่ยเจ้า Siri
มาแต่เสียงไง
ชื่อซาแมนธา
ถูกต้องเป็นโปรแกรมขึ้นมาปรากฏว่าพระเอกของเราเนี่ยเกิดไปติดใจโปรแกรมนี้ขึ้นมาจนเกิดความรัก
ครับ
ทางตัวซัพพลายเออร์ที่ทำออกมาเนี่ยก็ บอกมาเลยว่ามีที่นี่ที่เดียวจริง
ก็คือหัวข้อ Her Future นี่เองครับ
ๆมันสำคัญตรงไหน
ความเก๋มันอยู่ตรงที่ว่าปกติเนี่ยเวลาเราดู documentary ที่เป็นพวกสารคดีเบื้องหลังเนี่ย
ครับผม
ใช่ไหมฮะก็จะมีบรรยายอะไร แต่นี่คือเขาเอาวิธีการแบบว่าเอาภาพเบื้องหลังเนี่ยเอาไปเชื่อมโยงกับภาพจากในหนังเป็นเรื่องเรื่องเดียวกัน
คือมันดูแล้วแบบต่อเนื่องไง
โดย
continue อารมณ์ต่อเนื่องเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เราจะได้เห็นภาพเบื้องหลังแม้กระทั่งในส่วนของการทำงานภาพเพลง
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีในเนี้ยจะมีภาพของทีมงานทำเพลงด้วยนะ
ครับผม
Arcade Fire โผล่มา แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังผู้กำกับนักแสดงอะไรต่างๆ แต่ความเก๋มันอยู่ตรงเนี่ยอย่างที่บอกไงว่า คือฉันไม่ต้องการต้องแบบพูดเลยมากให้คุณดูภาพและซึมซับมันไปเอง
ถูกต้อง และจะบอกว่านะนี่เห็นแต่ภาพนะ
ครับ
sound ที่มันอยู่ใน feature ตัวนี้เนี่ยคุณต้องไปติดตามดูเอาเองขอบอกว่ามันเพราะมาก
อันนี้ก็คือฟิล์มคลิปเนี่ยจะเป็นการเหมือนกับเป็นการประมูล
อืม
เอาหยิบประเด็นในหนังเนี่ยเอามาร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม อืม
ก็แยกไปจากในหนังต่างๆ อันนี้จะเป็นซีนอย่างซีนเนี้ยเป็นซีนที่ทีโอดอร์พูดคุยกับระบบปฏิบัติการ
อืม อืม
ซาเมนธา
คือมันจะมีคำคมหลายๆคำคมนะ
เยอะ อ้าว
คือ
คุณโซโล่เลยคุณโซโล่เลย
ดูไปเลย อย่างเช่นบอกว่าอดีตเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบน่าจดจำเพื่อที่จะเป็นพลังให้เราก้าวสู้ต่อไป
ครับ
คุณต้องไปดูมันมีหลายคำคมเยอะมากอ่ะ
โดเนี่ย
ถูกต้อง
หรือ คือผมดูแล้วมันได้คำตอบอย่างหนึ่งนะ
ว่า
ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมเหมือนกับที่หนังพยายามตั้งคำถามกับ
ครับ
ทั้งคุณเช็คทั้งผมว่าเอ๊ะ
อ่า
มนุษย์เราสามารถจะตกหลุมรักไอ้พวก
โปรแกรม
โปรแกรมหรือเทคโนโลยีได้หรือเปล่า
อืม ถูกต้อง
ถ้ามีใครสักคนเนี่ย ที่แบบเข้าอกเข้าใจเราทุกอย่าง
ขึ้นมาล่ะ
ขึ้นมาแบบจนกระทั่งเราไปตกหลุมรักมัน
อ่า
เมื่อเราคิดถึง มันเพียงก็แค่คุณก็แค่เปิดสวิตช์
อืม อืม
แต่ถ้ายามเมื่อคุณอยากอยู่คนเดียว
อืม
คุณก็แค่ ปิดสวิตช์ซะ
ถูกต้อง